อืม อะไรยกไม่ขึ้นบ่ นี่นะครับเพื่อนมาดูนะครับผม โอ้ เออ
ไม่เห็นเลย
สองโลวะแคลมแรงนั้น โอ้ออกแล้ว อืม
สี่ล้านโล จับง่าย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 
จับดูวะจับง่ายๆวะเฮ้ย โอ้ โดดออกแล้ว
เวลาเธอไม่กล้านู้น
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจเฟซบุ๊กเอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็ใกล้จะแห้งแล้วนะเพื่อนๆนี่นะ เกือบแล้วนะครับ แต่ก็สระนี่ใหญ่มากนะครับ มาติดกันสองเครื่องนะครับตัวนี้ ยันมาทั้งสองคันนะครับลากท่อพญานาคหกคูณยี่สิบสี่นะผมยาวจัดนะครับสำหรับท่อ นี่ก็เริ่มจับเริ่มเห็นปลากันแล้วนะครับ สระใบนี้ซื้อในราคา หกพัน บาทนะผมแล้วเรามาลุ้นกันว่าปลาจะเยอะแค่ไหนนะ มาชมกันต่อฝั่งนี้บ้างนะครับนี่เลยปลาเศษขึ้นมาเยอะแล้วนะครับเป็นปลาขาวกับปลาเนื้ออ่อนนะครับผม โอ้ นี่ก็เดินเครื่องไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับผม น้ำก็ลดลงอย่างที่เห็นนะครับสระใบใหญ่ด้วยนะ คาดว่าอีกหนึ่งชั่วโมงน่าจะได้จับนะครับ ว้าว ปลาเศษขึ้นเยอะมากนะครับผม โอ้โหเยอะมาก เวลาที่เราคอยมาถึงแล้วครับเพื่อนนี่นะ สองท่อนะครับ แต่ว่าดับไปแล้วท่อหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า อ่าน้ำไม่ไหลนะครับ ตั้งท่อยากนะครับ พื้นที่แคบก็เลย ติดเครื่องเดียวเร่งเครื่องเอานะครับผม นี่ก็เป็นฝูงปลาของเรานะครับผม อุ้ยเยอะจัด ปลาเนื้ออ่อนตัวใหญ่นะครับปลาเนื้ออ่อนปลากดนี่โอ้โหไซส์ ยอดนะครับ โอ้ โอ้ยปลาเนื้ออ่อนราคาดีนะครับผมปลาเนื้ออ่อนนะครับ ราคาถือว่าค่อนข้างที่จะ แพงเลยนะครับสำหรับปลาเนื้ออ่อนนะครับ สระนี้ก็โอ้มีเยอะนะครับผม โอ้ปลา นี่นะเพื่อนโอ้โห คิดว่าแป๊บเดียวก็น่าจะได้ เอาขึ้นนะครับไปคัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูอะไร สุดยอดปลา มันอยู่ในนี้นะครับ ตัวโลครับตัวโลอยู่หลายตัวด้วยนะครับ มา คนก็เริ่มจับแล้วนะครับ อุ้ยปลาอ่อน ปลากดปลาอ่อน อยู่หน้า ท่อแบบนี้นี่อันตรายนะผมก้มๆไปนี่ชะโดกระโดดชนตานี่ตาแตกได้นะครับ ตาเขียวมาหลายคนแล้วนะครับสำหรับ ปลากระโดดต่อย <laughs> ปลากระโดดชนชนหน้าชนตานะครับผมต้องต้องระวังนะครับ อยู่ที่ดวงด้วยนะ อุ้ยปลากด ภาพอาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ แหมซูมไม่ได้เลย ซูมนี่ภาพแตกนะครับ ลุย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  อืม วัด ตอนนู้นก็โอ้จับนะครับปรากฏ โอ้ ฮึบ โอ้ เราดูว่าจะแบกกันกี่คนนะผมถ้าคนเดียวนี่แบกไม่ไหวนะครับแบกไม่ทันนะครับผม เอาปลาไปไว้ค่อนข้างที่จะไกลนะครับแล้วก็ปลาเศษเยอะนะครับปลาเนื้ออ่อนปลากดนะครับปลาขาว โอ้ ดูว่ามันมาอยู่ยังไงในตา โอ้
นี่มันอยู่ในกล้องนะมันได้เฮ้ย เดี๋ยวกล้อง พวกมือพวกควาย
โอ้โอ้โอ้นายดูนี่
โอ้
เชื่ออะไร
อยู่ในกรง
ไอ้ลงเลยอ่ะไอ้
นี่ตอดดูนี่ เห็นไหมนี่
เออไม่เห็นเลย
เออ สองโลวะแคลมแรงนั้น นู่นออกแล้ว อืม
คือร้านอะไรอ่ะ จับง่ายๆจับง่ายๆจับง่ายๆ
จับดูวะจับง่ายๆวะ เฮ้ย โอ้ โดดออกแล้ว
เดี๋ยวเราจะกล้าน้อง
ปลาอ้วนนะครับผม เอาเอาเอาที่คลุมให้พี่เขาเร็ว อืม แหมอย่าไปทำมันเดี๋ยวมันจะออกทิ้ง เอาไปล้างในสระครมดีๆเด้อ <laughs> มองออกเลยเด้อ ตัวใหญ่นี่ อ้าย โอ้ ตอนนู้นก็ปรากฏนะครับผม เยอะเป็นเยอะเลยนะ อะไรโต๊ดนี่เก็บหอยปะ
ทำไม
นี่หอยเยอะแยะนี่ เออจับไปคุนู่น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  เดี๋ยวว่าเอานี่เอา จับดีๆป่ะโอ้
ปลาไหลกับปลาบอก
นี่ถ่ายให้ดูแล้วนี่ อืม ตะกร้าที่สามนะครับ วันนี้ได้เดินสักยี่สิบรอบแคลมแรง เดินสักยี่สิบรอบวันนี้นะ
ไปแล้วไป
ได้ไหมนั่น ไหนไหนดู
โอ้ย
โอ้ โอ้หอย หอยจุ๊บหอยจูบหอยจุ๊บ หอยขมนะครับตัวใหญ่เลยนะครับ
เอาตะกร้านั่นมาดิ
เดี๋ยวจะดูตัวใหญ่อยู่ในโรนะครับผม
นั่นก็ดูไหน
โอ้ โห สองโล
สองล้านโล
สองโลได้นี่ อืม พี่เบิ้มครับ ใหญ่จัดนะ อืม ไหนอีกล่ะเห็นอยู่นะตัวใหญ่หลายตัวอยู่นะ
เราไปดูไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปใหญ่นะ
นั่นไง น่าจะเป็นคู่คู่กันนะครับผมผัวเมียนะครับ เออปลาดุก วับเขาให้ โอ้แคมแคม อืม
เอาจ้ะ
อะไรยกไปขึ้นบ่ เออ ปลาตัวเท่าหัวคนเว้ย
เอาอีกแล้ว
เอานะผมรวมรวมโดยช่วยกันนะครับคนคนหนึ่งรองคนหนึ่งแทงนะครับ
หมดยังอะต๊อด
อืม หมดแล้วป่ะตอดโอ้ตัวใหญ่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  อืม
มาไงพูดละ
โอ้
แต่ว่ามันเป็นไร
ปลากดไซส์ใหญ่เลยนะครับ
โอ้โห ปักขาเรียบร้อยเลยนี่
<laughs> โอ้ กดเหลือ อืม ดูนะผมปลากดนะครับขึ้นไปนะ ตะเพียนใหญ่นะครับผมเป็นปลาธรรมชาตินะผมไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับผม ปลาธรรมชาติ โอ้กระสูบ กระสูบไซโลนะครับ อืมเกลียวกราดมากช่วงนี้ นู่นนะเพื่อนลอยคอก็ดูเต็มไปหมดเลยนะครับ ปลานะครับปลากดปลานอนนะครับ โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไหนโต๊ด โอ้ตะเพียนใหญ่ เนี่ยนะผมเห็นดำๆนี่มีแต่หัวปลาทั้งนั้นนะครับปลาเนื้ออ่อนนะ นี่นะผม ปลาเนื้ออ่อนปลากดนะครับปลาขาวปลาตะเพียนนะครับ นู่นโต๊ะแรงตัวใหญ่นู่น โลครึ่ง อืมปลากด ตัวใหญ่จัดนะครับ เริ่มจะมาเรื่อยๆนะครับ เอาโต๊ะเอาเอา <laughs> โอ้โห ตั้งเครื่องใหม่นะครับผม เอาเครื่องลงมาไว้ตรงลึกนะครับสำหรับท่อนะครับ มาพาเพื่อนๆมาดูปลานะครับผม โอ้โห ใครเห็นก็ว่าปลาเลี้ยงใช่ไหมแคลม <laughs> เยอะจัด
ตอนนี้ ทำทำใส่กล้อง เรื่องเนาะ
เอาเชิญเลยรุน เอานะครับผม ความมันเริ่มมา นู่นนะครับเดินตักเอาเลยนะครับ ตัวปลาพวกนี้ถ้าน้ำแห้งเขาก็จะตายเลยนะครับผมเขาจะไม่ทนนะครับถ้าน้ำแห้งปุ๊บนี่จะนอนขาวตายเลยนะ เนี่ยนะครับอย่างอย่างตัวนี้นะครับมันจะขาวเนี่ยนะ น้ำแห้งๆนี่ไม่มีออกซิเจนนี่แป๊บเดียวนะผมนอนตายเลยนะ เออปรากฏ ที่เห็นนี่มีแต่หัวปลานะครับผมเยอะมากยิ่งฝั่งนู้นนะครับเยอะมากเลย รอคาโต๊ะจับบักทะลุมือเลยนั่นน่ะไม่เหลือหรอกเงี้ยงวันนี้ทะลุทะลุมือเลย <laughs>
ระวังเลย
เย้ โอ้โต๊ะ โอ้โลกว่าฮะนี่ ใหญ่กว่าหัวคนอีก
เท่าหน้าโต๊ะนี่ตัวนี่
<laughs>
นี่เท่าหน้าโต๊ะ
เอานะผมแป๊บเดียวนะครับจะได้เต็มตะกร้าแล้วนะ
นี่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 
ไป โอ้ยปลาเยอะจัดนะเพื่อน ปลากดปลาตะเพียนนะครับผม ปลามีปลาหลากหลายจริงนะครับผม ใครเห็นก็นึกว่าแต่ปลาเลี้ยงนะครับเพราะว่ามันเยอะเยอะจริงๆนะครับผมเยอะกว่าสระก่อนที่ผมไปถ่ายอีกนะ ดูเพื่อน อู้
ปลาอยู่ไหนจ๊ะ
แม่เจ้า แต่ดีนะครับผมปลามันเป็นปลาหลากหลายนะครับไม่ใช่ว่าเป็นปลาขาวอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นปลาขาวอย่างเดียวราคาไม่ได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่มันมีปลากดนะครับกดเล็กกดใหญ่กดเหลืองนะครับ แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนนะครับไซส์ใหญ่ เยอะเลยนะครับ ดูนี่ ปลากดนะครับเบอร์เริ่มเลยนะ อุ้ยมาแล้ว โต๊ดแรงดู
เอ๊ะจะบัดมืออ่ะโต๊ะมันเคยกำเต็มมือเลยปฏิบัติ
โว้ มาแล้ว
โอ้มีแต่มันเลยเนาะนี่
คลิปนี้ให้ดูแบบยาวๆนะครับผม โอ้ ออด โอ้ปลาขยงก็ตัวใหญ่เนาะ แยง
ไม่กล้าเดินเลย
เข้าปลากดนะครับ ปลาขยงใหญ่ นี่ดูหัวมันเนี่ย อืม
ฉลาดดี
ตัวเดียว
ไม่กล้าเดิน
ไม่กล้าเดิน <laughs> น้ำใกล้จะแห้งยิ่งเยอะไปเยอะไปนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้ทำเป็นคลิปเดียวให้เพื่อนดูหรือเปล่านะครับ กลัวว่าคลิปมันจะยาวมากนะครับ น่าจะปิดเครื่องแล้วเดินตักเอาปลาก่อนนะครับผม ถ้าปล่อยให้น้ำแห้งนี่ปลาจะถมทิ้งหมดนะครับ นี่นะครับเพื่อนมาดูนะครับผม โอ้ ปลากด ตามเป้าที่ตาเขาบอกนะครับผม ซื้อเอาปลาเศษนะครับ เพราะว่าตอนซื้อนี่น้ำนิ่งมากนะครับ จับดูแคมตัวนั้นน่ะ นั่นตัวใหญ่น่ะ <laughs> มือ ดูเพื่อนๆดูปลานะครับ ใกล้นี่มีแต่ปลากดนะครับผมนี่นะ กดล้วนๆ นี่นะครับผมจากที่เพื่อนๆเห็นแบบโอ้เอาพี่มหาปลานะครับผม แต่แบบเป็นพวกปลาขาวปลากดปลาเนื้ออ่อนนะครับผมจะเยอะมากนะครับก็ตอนนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ที่หายไปเมื่อกี้ก็มาช่วยเขาจับนะครับ จับเริ่มเสร็จก็ นี่นะเพื่อนๆบรรยากาศนะครับผม ปลาเริ่มไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะจับหมดแล้วนะครับ น่าจะประมาณนี้อาจจะมีลงเหลืออยู่นะครับเดี๋ยว เด็กๆจะลงมาจับนะครับจับเดนนะครับผม นี่ก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าโอ้โหปลาเยอะจริงนะเพื่อนเมื่อกี้นะครับ ยิงเกือบแห้งนี่เยอะจัดนะครับผม ถ้ามีปลาช่อนเพิ่มเยอะกว่านี้สักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ หกพัน บาทนะครับสระนี้ลูกเดียวนะครับ หกพัน นะครับ